อ่า ภาคกลางวันมื้อนี้ อ่า ผู้ปฏิบัติธรรมก็กำลัง กำหนดอารมณ์กรรมฐาน บรรยากาศมื้อนี้ก็มีแดด แต่ว่าก็บ่ร้อนเกินไป นั่งได้ระยะห่าง บ่ต้องห่วงว่าสิได้นั่งใกล้กัน อุบาสกก็อยู่ไกลๆพู้น นี่ส่วนครูบาอาจารย์ ก็นั่งห่างๆกัน เพราะว่าสถานที่กว้างขวาง เตรียม งานใหญ่ไว้ ก็เลยเฮ็ดกว้างๆ เกิดอุปสรรคนิดหน่อย คนย้านโรคโควิดก็เลย บ่ได้มาบางคน บางคนอยากมาก็บ่ได้มา เพราะว่า ได้ยินแต่คนซา ว่ามีโรคโควิด อันที่จริงแล้วก็บ่มีอยู่ในนี้ ปลอดภัย เบิด อ่า นี่กลุ่มสามเณร อาจารย์อาทิตย์ ก็ นั่งดูแลอยู่ด้านนี้ หลังจากย่างจงกรมแล้ว ก็มานั่ง อ่า อาศัยห่มพระเจ้าใหญ่นี่ล่ะ แดดฝั่งหนึ่งเราก็ไปนั่งฝั่งหนึ่ง ไปย่างฝั่งหนึ่งจั่งซี้นะ ร่มไม้ก็หลายอยู่ อ่า ร่มไม้ก็เขียวดี คันปกติคือกลางคืนนี่หนาวพู้นแหละ มีลมแต่ว่ามื้อนี้พิเศษมีแดด อ่า ยินข่าวว่าฝน มีอยู่ ก็ ก็เลยอากาศก็คล้ายๆ อยากมีฝนนะ แต่ว่าก็ปรารถนาอยู่บ่อยากให้มาดอกช่วงนี้ อ่า เพราะว่าเพิ่นกำลังปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบนี่ หลังจาก นั่งแล้วก็มาย่าง อ่า การย่างก็ได้ระยะห่าง ในกลุ่มของครูบาอาจารย์ อ่า ก็อยู่ในส่วนนี้วันต่อ อยู่คนละจุดคนละโซน อ่า สถานที่กว้างขวาง นี่อาจารย์ถวันนี่มาเป็นประธานเขากำใหม่ปีนี้ หลังจากจัดงาน ดอนเจ้าปู่ดอนลิงแล้ว เจ้าของก็มา นั่งสงบ เพิ่ม ไฟแบตเตอรี่ เข้าหัวใจ ผู้กำหนดที่ไหนโย ในปะลำนี่ อ่านี่ เนี่ยไกลๆพูนกับญาติโยมพอออก พอเขาก็มีเขา นี่ส่วนแม่ขาวนี่ก็กระจายกันไป ผู้นั่งก็ยังมีอยู่ นั่งติดหมอนออก อ่า ผู้นั่งออกแล้วก็ไม่ย่างหันหน้าไปคนละทิศละทางเด้ตามอัธยาศัย เพราะว่าที่กว้างขวางนะ อ่าก็ใส่เสียงผู้กำหนดผู้เดียวนั่นล่ะหมดล้านทำนี่ ครูบาอาจารย์ กำหนดให้ จังสันผู้ย่างก็ย่างไปตาม เสียงที่เพิ่นกำหนด แต่ว่าอิสระในการ เลือกสถานที่ย่างได้ เพราะว่าสถานที่กว้างขวาง เนี่ยมันไกลๆพูดเป็นส่วนฝ่ายของ อุบาสกของพ่อออก พ่อออกก็อยู่ส่วนทั้งนี้ อ่า ก็ ย่างตามอัธยาศัยคือกันนี่ก็ได้ หัน ไปตาม ที่ตนต้องการ ห่มอยู่ใส่กันย่างไปหันละโลด อาจังซั่นแล้วก็ ได้มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง ก็ขอความสุขสวัสดี จงมีแก่ทุกท่าน ที่ได้มาเข้าปฏิบัติ และผู้มารับชมเด้อสวัสดีเจริญพร